มาดูที่การแปลเหตุกัตตุวาจกครับ เหตุกัตตุวาจกนั้นแม้มันจะอยู่กับกิริยาในระหว่าง แต่ก็ต้องแปลให้เป็นเหตุกัตตุวาจก แปลให้เป็นเหตุกัตตุวาจกนั้นแปลยังไงครับ แปลยังไงให้เป็นเหตุกัตตุวาจก มีสัญลักษณ์อะไรที่ให้รู้ว่ามันเป็นเหตุกัตตุวาจกครับ
กิริยา
ให้ครับตัวเดียว ตัวเดียวนะครับกิริยาในระหว่างที่อยู่กับกิริยาในระหว่าง ต้องมีคำว่าให้หรือ มีคำว่ายังแล้วก็ให้ นี่ครับ นี่คือข้อสังเกตว่า มันคือคำแปลของเหตุกัตตุวาจกแต่ในส่วนของภาษาบาลี ที่เราไม่ต้องไปนั่งจำว่า ยังให้คือเหตุกัตตุวาจกนะ ไม่ต้อง เพราะอะไร เพราะตัวภาษาบาลีมันบังคับครับ มันบังคับยังไง เหตุกัตตุวาจกมันลงปัจจัยสี่ตัวคือเน นยะนาเป นาปยะ ไอ้สี่ตัวเนี่ยเวลามาลงแล้วมันก็เป็นเหมือนกันครับเนี่ยแบบที่เราต่อเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยที่เราต่อเมื่อกี้เนี่ยเพียงแค่เอาสูงออกแล้วเอาตวามาใส่ เอาอันตะมาใส่เอามานะมาใส่ มาใส่ต่อเฉยๆแค่เอามาใส่ต่อเฉยๆธาตุยังอยู่ปัจจัยยังอยู่ แต่ไอ้ตัวหลังเนี่ยมันเปลี่ยนครับ มันเปลี่ยนโดยกิริยาในระหว่างซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่ากิริยาในระหว่างนั้นมีกี่ตัวครับ ที่ใช้แปลมีกี่ตัว มีกี่ตัว สาม กิริยาในระหว่าง สาม คืออันตะมานะและตวา เรียกว่ากิริยาในระหว่างนะ อันตะมานะและตวาปัจจัยนะครับ ผมขยายแล้วมันมันใหญ่เกินแล้วก็ตามหายากไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ก็ตาลายหมดคนดูตามนี่ อ้าวนะครับก็คืออย่างลาภาเปตวาเนี่ยครับ ระหว่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัจจัยของเหตุกัตตุวาจกอยู่ซ่อนอยู่ให้เรางง แต่ณ ตัวอย่างนี้ กิริยาในระหว่างผมให้เอาตวาปัจจัยครับ ตวาแปลว่าอะไรครับ แล้วนาเปแปลว่าอะไร ให้ ละพะแปลว่าได้ รวมกันแปลว่าให้ได้แล้ว ให้ได้แล้วตวาจะแปลทีหลัง นั้นให้จะขึ้นก่อน ให้ได้แล้ว ข้อสำคัญก็คือว่า ถ้าไม่มีตัวการิตกรรมะนะครับ ถ้าไม่มีตัวการิตกรรมะคือตัวที่แปลว่า ยัง เวลาแปลหนังสือ เราจะต้อง ยกขึ้นมาหรือโยกขึ้นมาทุกครั้ง นี่ถ้าเรามองเหตุกัตตุวาจกไม่ออกแล้วเราจะไปเอาคำนี้มาได้ยังไงครับ เราจะเอาขึ้นมาไม่ได้แล้วโดยมากเนี่ย ต้องถามเนนชัยวัฒน์นะว่า ต้องโยกมาเยอะแค่ไหน เดี๋ยวก็ยังบุคคลเดี๋ยวก็ยังบุคคลเดี๋ยวก็ยังบุคคลแล้วหาศัพท์ก็ไม่เจอ เพราะอะไรเพราะมันเป็นเหตุกัตตุวาจกเยอะมากครับ เยอะมาก ฉะนั้นขอให้เข้าใจว่า เวลาแปลหนังสือ นะถ้ามันไม่มีตัวที่แปลว่ายัง เราก็ต้องหามาให้ได้ คือต้องขึ้นมาให้ได้ หรือโยกขึ้นมาให้ได้ ตรงนี้ต้องสังเกตให้ดีนะครับ รู้สึกว่าประโยคมันจะยาวนะ แต่แปลสนุกนะประโยคอย่างนี้เนี่ย อ่ะมาดูนะครับประโยคตัวอย่าง ดูประโยคตัวอย่างนะครับปีตาบุตตังธนุงคันหาเปตวามยังสเตมาราเปตสามาติวัตวาคัตฉิงสุ ตรงปุตตังธนุงคันหาเปตวาขอให้นักเรียนสังเกตให้ดี เออปีตานะตรงนี้ครับ มันคือประโยคเหตุกัตตวาจกที่ผมยกขึ้นมาจากในตาราง แต่ มา เปลี่ยนตัวปัจจัยสุดท้ายเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยครับปีตา ปุตตังธนุงคันหาเปติ จากติก็เป็นตวาแค่นั้นเองที่เหลือคำแปลยังเหมือนเดิมครับ ยังคงเหมือนเดิมนั่นนะครับเนี่ยยังคงเหมือนเดิม ข้อหนึ่งในนี้ก็เหมือนเดิมนะครับดูในตารางถ้า ข้อไหนที่มันข้ามแล้วก็เข้าไปดูข้ามดูข้อต่อไปข้อต่อไปเพราะว่าบางข้อความหมายมันไม่มันไม่ให้ ผมก็ข้ามไป แล้วเราก็ใช้วิธีการแปลเหมือนเดิมแต่เพิ่มมาที่มันมีเลขใน มีเลขในทำยังไง ก็ต้องมองดูว่าเลขในมันจบตรงไหนตรงไหนมีอิติมันก็จบตรงนั้นและหลังอิติมีอะไรเป็นตัวเปิด ซึ่งตัวนี้คือ ตาวานะครับเป็นตัวเปิดเข้าไป พอเปิดเข้าไปแล้วก็ต้องแปลเลขในให้ จบ ให้จบโดยในเลขในนั้นมีประธานมีโครงสร้างของประโยคเหมือนในเลขนอกแต่ไม่สามารถออกมาแปลในเลขนอกได้จนกว่าจะจบอี ติดังนี้ พอจบดังนี้แล้วก็แปลกริยากุมภาพว่าคัดถิงสู่แปลว่าไปแล้ว นะครับ ในเลขใน ผมก็ยังคงทำให้เป็นเหตุกัตตุวาจกอยู่ อันว่าเราทั้งหลายยังสัตว์ทั้งหลายจะให้ตาย นะจะให้ตายก็คือฆ่านะ ดูแปลตามตัวอย่างและสังเกตลำดับและตำแหน่งของการแปลนะครับประโยคตัวอย่างบิตา อันว่า บิดา ปุตตัง ยังบุตรคันหาเปตวา ให้ถือเอาแล้วธนุง ซึ่งธนู วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า มายัง อันว่าเราทั้งหลาย สัตเต ยังสัตว์ทั้งหลาย มาราเปตสามะ จากให้ ตาย อิติ ดังนี้ คัจฉิงสู่ ไป แล้ว นี่ครับแต่ตามตัวอย่างนี้เอามาดูครับซึ่งเป็นประโยคที่เราเคยแปลได้แล้วทั้งนั้นเอามาเรียงแล้วแปลใหม่นะครับ แปลพร้อมกันเลยใครแปลได้ก็อ้อมแอมอ้อมแอมไปด้วยนะ เท โร อันว่า พระเถ ระ สามเณรัง ยังสา มเณร รักษาเปตวา ให้รักษาแล้วกุฏิ ซึ่งกุฏิ วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า อาหา อันว่าเรา มานุเส ยังมนุ กาเรมิ ให้อะไร ให้กระทำอยู่ ศาลัง ซึ่งศาลา อิติ ดังนี้ คัจฉิ ตายแล้ว มหาชโน อันว่า มหาชน มันยังเรา วันทาเปตวา ให้ไหว้ แล้ว พุทธัง ซึ่งพระพุทธเจ้า วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า พุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้า มัน ยังเรา คัจฉา เป ยะ พึงให้ไป สักขัง สู่สวรรค์ อิติ ดังนี้ คัจฉิ ตุมเห อันว่า ทั้งหลาย ทั้งหลายสิกขาเปตวา ให้ศึกษา แล้ว ธรรมัง ซึ่งธรรม วัตวา ก ล่าวแล้ว อิ ติ ว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ภาสิโย ยัง ภาสีทั้งหลาย ปฏิปัชฌาเป ทา จงให้ปฏิบัติ ธรรมังซึ่งธรรม อิติ ดังนี้ ข้าจิตา ไป แล้ว มายัง อันว่า เรา พระมนัง ยังพระ คานาเปตวา ให้ ขุดแล้วภูมิง ซึ่ง แผ่นดิน ว่า มายัง อันว่าเราทั้งหลาย ชาเน ยังชนทั้งหลาย ลาปา เป็นสามา จะ ให้ได้ อุทกัง ซึ่งน้ำอิติ ดังนี้ ข้าชิมหา ไป แล้ว อา ยังภิกษุ ธา มาปยิตวา ให้ ฝึกแล้ว อัตตานัง ซึ่งตน วันทวา กล่าวแล้ว อิติ ว่า เถ รา อันว่าพระเถ ระ ทั้งหลายนามังยังเรา สา สา เป ติ ให้ ศึกษา อยู่ ธรรมังซึ่งธรรมอิติ ดังนี้ คาจี ไป แล้วตา วัน อันว่า ยังโม มิ สา สาเปตวา ให้ ชานัง ซึ่งฌาน วาตวา อิติ วา สาวโก อันว่าสาวกมันยังเรา สิกขา ให้ศึกษาอยู่ ชานังซึ่งฌาน อิติ ดังนี้ คา จี ไป แล้ว มนุสา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย ปุริสา ยังปุรุ สังเวตาเปตวา ให้จัดแจงแล้ว โภชนานี้ ซึ่งโภชนะทั้งหลาย วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า เศรษฐี อันว่าเศรษฐี ภิกขุ ยังภิกษุ ภิกขุยังภิกษุทั้งหลายปุญชาเปสติ จะ ให้ฉัน ให้กินนะ ให้ฉันนาภัตตานิ ซึ่งภัตทั้งหลาย อิติ ดังนี้ ข้า จี ไป แล้ว ยังข้าทั้งหลายกาสาเปตวา ให้ขายแล้วเขตังซึ่งนา วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่าตุมเห อันว่า ทั้งหลาย เอ ยังชนทั้งหลายราคาเปตา จงให้รักษา เข ตังซึ่งนา อิติดังนี้ ทิ้งสู่ไป แล้ว ยังอุบาสกกา เรตวา ให้กระทำแล้วสา ลาซึ่งศาลา วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า มายังอันว่าเราทั้งหลาย เน ยังชนทั้งหลาย จะ ให้อะไร จะให้ประพฤติ จะให้ประพฤติธรรมังซึ่งธรรมอิติดังนี้การทิ้งสู่ไป แล้ว อันว่ากษัตริย์ ราชาปุริสังยังราชบุรุษปา ราเปตวา ให้ประหารแล้วจง ซึ่งจงทั้งหลายวัตวา กล่าว อันว่าท่านชิน ปุริเส ยังราชบุรุษทั้งหลายชินทา กาย สิ ฝึกให้ตาหัตถิ ซึ่งมือทั้งหลายอี ดังนี้ สิงตก ไป แล้ว ก็ แปลจนหลับเลย ก็เป็นการฝึกแปลให้เกิดความคุ้นเคย